อ่าเริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยเหรอครับ
เริ่มเลย เริ่มเลย
เอาละ
<laughs>
โอเคนี่กับเก่งน้องป
ครับ
คิรับ
ง
สวัสดีครับ
นี่งานของเรามีแต่ลีดมันเป็นยังไงบ้างที่มาของงาน
ครับ จริงๆที่มาก็ น่าจะเริ่มมาจากนี่น้องชอบอ่านหนังสือมากนะใช่ฮะ
อื ม
ใช่เหรอ
เป็นคน
ใช่ใช่ไหม
เห็นบอก
รู้ได้ไง
รู้ก็ปิงเล่าตลอดชอบอ่านหนังสือจริงๆน้องแบบเป็นคนชอบแบบอ่านเกี่ยวกับอะไรนะปรัชญาเหรออ่า
หลายอย่างหลายอย่างแต่ว่าโดยรวมคือเราก็ได้ร่วมงานกับทางแพรวนะครับแล้วก็เขามีโปรเจกต์นี้อยู่แล้วซึ่งก็เป็นเป็นอะไรใหม่ๆที่
ครับ ใช่
เป็นอะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างดีสำหรับคู่เราเพราะว่าจริงๆพวกเราชอบพูดคุยในเรื่องของแบบมุมมองทัศนคติเรื่องของการอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็พอได้ไปร่วมงานได้ไปขึ้นปกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ต่อมาเนาะซึ่งเราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกับทางอีเวนต์นี้นะครับกับ
ครับ ครับ ใช่ ครับ
Meet and Read เนาะก็จะได้เจอกันแล้วก็น่าจะได้พูดคุยกันหลายๆอย่างก็
ครับ
คิดว่า
ใช่
เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเกมปิง
จริงๆแล้วพี่ๆแฟนคลับเก่งน้ำปิงอ่ะส่วนมากน่าจะอ่านหนังสือกันเยอะเหมือนกันนะ น่าจะเป็นหนอนหนังสือเหมือนกันเพราะว่าอย่างอย่างเช่นตัวน้ำปิงอ่ะก็จะมีเวลาเจอเก่งก็จะมีแบบ คำคมอ่ะไม่รู้ว่าปรัชญาหรือว่าอะไรหรือเปล่าแบบพี่เก่งเนี่ยไปเจอคำนี้มาแบบดีมากเลยอะไรแบบนี้มันฮีลใจเรามากเลย
มีไม่แต่ว่าคุณเป็นครูคุณครูภาษาไทยไง
ครับ
เออมันต้องมีแนะนำหนังสือไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เก่งขอโทษด้วยนะ คือเก่งอ่านน้อยมากอันนี้ยอมรับจริงๆเลยเก่งอ่านน้อยมากส่วนมากจะเป็นแบบเป็นตำราเรียนมากกว่าฮะอย่างเช่นแบบก่อนก่อนสอนแบบเด็กๆก็จะมีการเตรียมตัวเรื่องวรรณคดีอะไรพวกนี้แต่ส่วนมากหนังสือปรัชญาไม่ไม่ค่อยได้อ่านส่วนมากจะเป็นฟัง
อ่าถ้าอย่างนั้นแชร์แชร์หนังสือเล่มโปรดหรืออะไรเงี้ย
ครับ
อืม
หนังสือเล่มโปรด
คือเอาจริง ก่อนจะเป็นหนังสือเล่มโปรดขอพูดหนึ่งอย่างเลย
ครับ
คำถามที่น้ำปิงถามพี่เก่งในวันนี้แล้วลุ้นมากก็คือว่า
ครับ
พี่เก่งตอบเขาไปว่าไงอะครับว่าชอบหนังสือเล่มไหน เพราะว่าตลอดมาเขาบอกน้ำปิงตลอดเลยว่า
ครับ
โอ้ยพี่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยครับน้องอะไรเงี้ยนี่ก็
ครับ
แล้วเรามางาน Meet and Read พี่เก่งจะแนะนำหนังสืออะไรให้กับแฟนๆเขาก็แบบ
มี คือ
ต้อง
นี้
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อ่านเลยคือคืออ่านแต่แบบไม่ได้อ่านแบบอ่านเป็นประจำอะไรแบบเนี้ยก็จะมีหนังสือที่แบบยังยังอยู่ในใจเราอยู่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยครับ
มีอยู่แล้ว
เช่นอ่า
เช่น
อ่า
เข้าเข้าสู่เลยเข้าสู่ช่วง
เอาจริงนะ
คุณไม่ได้ทำการบ้านวะ
คือ ผมอ่านหนังสือ ครอบครัวถึงหนึ่งครับ คือมันเป็นหนังสือที่แบบ มันอยู่ในใจผมมากเพราะว่าเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าการที่เราจะได้หนังสือแบบดีๆสักเล่มเนี่ย มันยากมากเลยนะสำสำหรับเด็กคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเราเก็บเงินแบบนานมากเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีตามโรงเรียนก็จะมีรถที่แบบ ขายหนังสือครับขายหนังสือแล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์การเรียนอะไรแบบเนี้ยแล้วพอเห็นเพื่อนๆซื้อหนังสืออะไรแบบเนี้ยเราก็อุ๊ยอยากได้อ่ะทำไมแบบมันเท่จังเลยมันแบบมันน่าอ่านมากๆก็ชอบแบบไปอ่านของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยจน จำได้ว่าเก็บเก็บเงินได้แล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ตอนนั้นก็อ่านแบบอ่านทุกวันเลยเป็นครอบครัวถึงหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบ กับเด็กคนนึงแบบอดออมอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าพี่ๆเคยอ่านหรือเปล่านะแต่ยังยังเป็นหนังสือที่รู้สึกว่า
ยังอยู่ในใจ
ยังอยู่ในใจเรามัน
เกิดไม่ทันเลยอะครับ
อุ้ย
ทันเถอะทันเถอะ ครับก็นั่นแหละฮะมันมันมันสอนเราเยอะมากๆสำหรับสำหรับเด็กวัยนั้นแล้วก็มันยังเป็นที่จดจำของเก่งเหมือนกันครับ
แล้วสลับน้ำปิง
สำหรับน้ำปิงนะครับถ้า จริงๆเขาพูดถึงหนังสือตอนเด็กๆใช่ไหมน้ำปิงก็มีหนังสือตอนเด็กๆอ่ะก็ก็พูดถึงหนึ่งก็อ่านครับแต่ว่าที่
อ่า
ที่อ่านต่างจากเขานิดหน่อยจะมีพวกแบบว่าในเขาเรียกว่าซีรีส์ชุดไม่ยากถ้าอยากนี
อ่าไม่ยากถ้าอยากไม่ยากถ้าอยากสวย
่ คุณที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เคยอ่านใช่ไหมล่ะ
อ่า
แสดงว่าเราก็โตๆกันแล้วนะก็
ครับ
มันมีหลายอย่างไม่ยากถ้าอยากฉลาดไม่ยากถ้าอยากผอมไม่ยากถ้าอยากสวยไม่ยากถ้าอยากนั่นโน่นนี่
อ่า
ก็อ่านเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่เลยคือ ที่น้ำปิงได้อ่านไม่ได้ซื้อเองนะครับเพราะว่าตอนเด็กคือไม่มีเงินซื้อหนังสือขนาดนั้นแต่ว่าน้ำปิงเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นขาประจำของห้องสมุดประชาชนนี่มันจะมีห้องสมุดประชาชนประจำอำเภอเราก็แบบชอบไปดูแล้วมันจะมีอัปเดตใหม่ก็ยืม
ครับ อ่า อย่าบอกว่าเราเคยเป็นบรรณารักษ์ด้วย
ไม่เคยแต่สนิทมาก
จริงเหรอแต่พี่พี่เคยนะพี่เคยเป็น
สนิทมาก อ้าว งั้นของั้นขอยืมหนังสือได้ไหม
บอกเฉยๆได้ได้เป็นยืมเงินแทนได้ไหม ไม่ไม่ได้หนังสือยืมยืมเงินไปซื้อหนังสือ
โอ้ย ได้
ครับ
ทำแล้วก็ทำครับไปโตแล้วโตแล้วโตแล้ว
ครับผม
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือปัจจุบันช่วงนี้ชอบอ่านแบบพวก แนวพัฒนาตัวเองอะพัฒนาจิตใจอะไรเงี้ยชอบมาก เล่มที่จำได้ว่าอ่านแรกๆแล้วเปิดโลกมากคือ กล้าที่จะถูกเกลียด รู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในใจเราแล้วก็ทำให้เราแบบโตขึ้นทางด้านความคิดประมาณนี้
แสดงว่าวันนี้เราก็จะมีประสบการณ์อะไรมากมายที่เราได้ เคยอ่านอะไรกันมาแลกเปลี่ยนให้กับแฟนๆที่มาวันนี้แน่นอน
ครับ
ครับ
แน่นอน
สำหรับวันนี้ยังไงคะเชิญชวนไป
ได้ครับก็เชิญชวนพี่ๆนะครับเข้ามาอ่าอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับ Meet and Read ของเก่งน้ำปิงนะครับก็รับรองว่าจะได้มุมมองใหม่ๆจากพวกเราแน่นอนครับ
ใช่ครับก็ ฝากตามนะครับงาน Meet and Read ของพวกเราด้วยนะครับหรือใครที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมหรืออะไรก็ตามก็ได้หมดเลยเนาะจริงๆเราเปิดกว้างมากๆหรือว่าถ้าอยากจะเริ่มแบบหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านพร้อมๆกับเราอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือ
ใช่ครับ
มันมีการที่เขาเรียกว่ากระจายโอกาสไปสู่คนที่ต้องการแบบ การศึกษาความรู้อะไรเงี้ยเนาะในงานนี้หลายๆอย่างก็อยากให้ติดตามดูเพราะมันเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆแล้วก็พวกเราสองคนก็อยากจะเป็นอีกสองคนที่ใช้พื้นที่สื่อตรงนี้ในการที่จะช่วยในเรื่องของแบบการศึกษาให้ได้ถูกแบบเอามากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็
ครับ ครับ
ฝากโครงการมี เอ็น ดี ด้วยครับติดตามกันเยอะๆนะครับ
โอเคค่ะ ได้เลย ค่ะได้เลย
อ่ะ เป็นไงคะเราสองคน นอกจากงานอ่านหนังสือแล้วอีเวนต์เรารัวๆเหมือนกันนะ
ครับ โอ้ยครับผม
เจอกันบ่อย
เจอเจอกันบ่อยฮะก็
นานแล้วนะครับ
อุ้ยเราก็เพิ่งเจอ
จริงเหรอ
อ๋อเพิ่งเจอกันโอ้ยนานแล้วเนี่ย
นานแล้วเหรออ๋อหนึ่งวันก็เรียกว่านานแล้ว
นานแล้วครับ
อ๋อโอ
จริงๆอยากเจอทุกวันเลยเพราะว่าพี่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 สื่อน่ารักพี่นักข่าวน่ารัก
ครับ
เป็นไงคะอ่ะมีอะไรอัปเดตเราบ้าง
เอา
มีอะไรอัปเดตแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นเป็นช่วงแบบถ่ายทำครับแล้วก็ ก็มีอีเวนต์ให้พี่ๆติดตาม บ้างครับช่วงนี้แต่ส่วนมาก ก็จะเป็นใน ในกองเข็มมากกว่า
อ่านั่นแหละอ่า
<laughs> ใช่ครับก็ตอนนี้คิวที่ เท่าไหร่นะ สิบ เก้าเหรอแม่ เก้าหรือสิบ
ไม่เป็นไรคิวไหนก็ได้แต่ว่าเล่าหน่อย
คิวไหนนะฮะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างลูก
คิวสิบแล้วเขาบอก
สิบ ขอบขอบคุณครับผมขอบคุณครับคิวสิบแล้วครับใช่ฮะก็ เอ่อ เรียกว่ายากขึ้นเรื่อยๆฮะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้ติดตามกันว่า มัน จะออกไปจากในเมืองเรื่อยๆแหละเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเราเก็บเก็บในตัวกรุงเทพก่อนเพราะว่าก็จะเป็นซีนที่เกี่ยวกับ น้องเข็มค่อนข้างเยอะหน่อยครับก็ค่อยๆออกไปก็ มัน เรียกว่าช่วงแรกๆเป็นการทำความ คุ้นเคยกับกับการถ่ายทำคุ้นเคยกับพี่ๆทีมงานคุ้นเคยกับพี่ๆผู้กำกับด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับเราทำงานกับกับทุกฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นมันช่วงแรกๆก็จะอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างแต่หลังๆรู้สึกว่ามันเริ่มเริ่มโฟล์ละทุกคนเริ่มเริ่มอินกับตัวละครเริ่มอินกับการทำงานเยอะขึ้นครับ
ใช่ก็หลายๆคนน่าจะเห็นนะว่าเราออกกองติดกันมาประมาณสามคิวซึ่ง
ครับ
ก็ยอมรับตรงๆว่าค่อนข้างที่จะ เดือดพอสมควร
ครับ
คือน้ำปิงออกทุกวัน คนนี้เขาจะมีไปพักบ้างอะไรบ้างเขาแบบเข้ากองมาแบบชิวๆบ้าง
ครับ
แต่ก็ รู้สึกว่ามันมันค่อยๆเห็นว่าตัวน้องเข็มมันแบบ มันเริ่ม เรียกว่าได้เริ่มเห็นหลายมุมแล้วก็น้องเข็มได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วนี่
ครับ
หลายๆคนก็เห็นน้ำปิงในชุดเอ้ยเห็นน้องเข็มในชุดนักศึกษาที่
ครับ
จะเป็นหน้าตาคนละแบบกับตอนไพลอตสีผมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็
อืม ครับ
ก็เป็นอะไรที่คิดว่าแฟนน่าก็น่าจะชอบเพราะว่าเท่าที่ไปถ่ายมาแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่เคมีของ พ่อครูกับน้องเข็มแต่ว่ามันยังมีเคมีกับพี่เจพี่ชาอะไรเงี้ย
กับแก๊งเพื่อน
แก๊งเพื่อนๆตอนที่เป็นชีวิตนักศึกษาอะไรเงี้ย
ๆครับ
เป็นไงพ่อครูพ่อครู
บ้านบ้านนี้เขาคือบ้านนี้เขาคือแย่งกันเป็นเบอร์หนึ่ง spoil
เออหลุดแล้วหลุดแล้ว
อ่ะจริงแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเนอะมันเป็นการ มันเป็นการถ่ายข้างในแต่ว่าเดี๋ยวพอไปเจาะ อะไรนะพ่อครูใช่ป่ะก็คือไปถ่ายต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็เลยจะเป็นคิวของน้ำปิงเยอะหน่อย
ครับ อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามครับยังยังยัง
ไม่หลุดละ
ยังยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่ครับ ครับเราติดตามแล้วกันว่าจะจะจะยังไงจะอยู่ในสถานที่ไหนครับ
ทำไมไม่กล้า อ่า
ใช่ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
ดีๆนะครับ
อ่ะ
ก็
อ่ะ
จริงๆ
ต่อ
ครับ
ครับแค่นี้ก็ได้ครับ
ถ้าต่อแบบนี้เดี๋ยว spoil นะ
ครับ
อ่ะเมื่อวานนี้พี่ซีเขามีหลุดมาว่ากำลังจะมี line up
อุ้ย
เออ
เออใช่
อ่ะเราต้องสู้พี่ซีแล้ว
แกหลุดเลยเหรอฮะ
ใช่ซีโอหลุดแล้ว
การหลุดว่า จริงๆจริงๆพี่ซีไม่ได้หลุดหรอกเขาตั้งใจบอก
อ่า
อ่าวันนี้พี่เลยมา
อันนี้
ไงไง
บอก
เขายืนยันแล้วใช่ไหมว่าเขาตั้งใจบอก
อันนี้ข่าวข่าวกองแล้วใช่ไหมฮะ
เขาตั้งใจบอก เออเขามี
โอเคฮะ
line up
ครับผม
เขาบอกว่ามีแบบว่าหลายๆคนไปถ่าย pilot มาแล้ว
ครับ
เออเราหรือเปล่า
เขาพูดขนาดนี้เลยเหรอ
เขาพูด เขาพูดว่ามีถ่าย pilot มาแล้วแต่เขายังไม่ได้ไม่ได้จะมาถามเลยว่าเอ๊ะใช่คู่นี้ไหม
หนูโดนหลอกถามแล้วเนี่ย
เอ่ออันนี้รอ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 ติดตามดีกว่าครับว่าจะเป็นเป็น line up ในนักแสดงชุดไหน
อ่า
ครับผมจะมี
นี่รอมาจากเมื่อวานแล้วนะนี่นึกว่าวันนี้จะได้อะไรเพิ่มเติม
แกพูดพูดพูดมีใครบ้างครับ
แกไม่แกไม่ได้เอ่ยชื่อพี่ก็มีความหวังอยู่ที่อยู่ที่พี่เก่งนี่แหละ
อ่าแก มาก่อนช่วยกันก่อน
ลงลิฟต์เหรอลงลิฟต์พี่ขอกดลิฟต์ขึ้นมา
อ๋อ
ช่วยช่วยกันก่อน
ขอโทษนะครับพี่ออฟเนี่ยเดี๋ยวเป็นกำลังใจไปเก่งครับ
ครับผม
ไม่ตอนแรกเขาไม่คิดว่าคู่เราหรอกแต่เลิกลากขนาดเนี้ยเออเริ่มคิดแล้ว
ครับ เอ่อรอรอรอติดตามดีกว่าครับว่าจะมี พี่ๆน้องๆนักแสดงชุดไหนบ้างครับก็
ไม่จริงๆมีอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่ามันก็ต้องมีอัปเดตบ้างอะไรบ้าง
อ่า
ครับ
ก็ต้องแบบมูฟไปข้างหน้าแต่ว่าเก่งน้ำปิงมีหรือไม่มีเนี่ย
ครับ
ก็อยากให้ติดตามกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเข้าใจว่า line up อาจจะไม่ใช่แค่แบบซีรีส์เนาะ
ครับ
อาจจะมีแบบเพลงเพลิงอะไร
อาจจะเป็นอย่างอื
มี
อย่างงี้
่น
มีหลากหลายคอนเทนต์ครับอย่างอย่าง
จริงๆ
ครับ
พี่เก่งเขาก็มีแผนเรื่องของแบบว่า ไปสู่การร้องเพลงในแบบใหม่ๆบ้างเหมือนกัน
อ่
ใช่
ไม่รู้ว่าเขาจะได้เดบิวต์เป็นอะไรหรือเปล่า
า พี่เก่งก็ใส่ใจเลยนะว่าน้ำปิงจะพูดอะไร
ครับ
อ่ะ
เราอาจจะเปิดเป็นวงดนตรี folk song เล่นตามร้านหมูกระทะอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรใหม่ๆ
ก็ ก็จริงใช่ ครับ
แต่ว่าจะบอกเลยว่า ยังไงก็ต้องมากันนะครับถ้าเกิดว่ามีการจัด
ครับ
line up ขึ้นจริงๆหรือจัดที่ไหนหรืออะไรยังไงก็อยากให้มาติดตามเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
ครับ แน่จริงว่าพี่ปีออกมาพูด
จริงๆพูดแล้วจริงๆมี line up มี
ครับ
line up อ่ะ
อุ้ยแต่พูดก็พูด
ครับ
อ่าทำไมคะ
น่าดูมาก
อ่า
ก็
อ่
น่าดูมากเรื่อง
เชิญ
า
ของเรา
ชวนพี่ๆทุกคน
คือไม่อยากพูดเลยแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆพลาดไม่ได้
ไม่นั้นไม่บอกว่าน่า น่าดูมากคือเรื่องของเราสองคนเหรอนะ
อ้าไม่รู้เรื่องของเก่งน้ำปิงหรือเปล่า
ไม่รู้อาอาจจะใช่หรือไม่ใช่
หรือเรื่องต่อไปเป็นน้ำปิงเก่ง
อ่
อ
เออ
าพี่ว่ายาก
่า
ก็อาจจะเป็นไปได้
น้องปิงเก่งพี่ว่ายาก
หรือจะเป็น
เออ
คนอื่นกับน้ำปิงหรือเปล่า
อ่าไม่อยากร้องไห้นะ
ใช่ ใช่
ไม่รู้ไงก็
ไม่น่ามีใครแล้วล่ะ
ก็ลองทายๆดูครับ
ครับ
ไม่น่ามีใครแล้วแหละนี่คือไม่ได้
เก่งเก่งน้ำปิง forever
อ๋อ
ได้อย่างนี้เราอ่ะถ้าถ้าถ้าในเรื่องถ้าในเรื่องของเพลงเนอะอะไรเงี้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ครับ
ยเออเราสองคนเป็นไงบ้างมีลุ้นอะไรยังไงแค่ไหนเพราะว่าขึ้นชื่ออยู่เรื่องของเพลง
เรื่องของอะไรนะฮะ เพลง
เพลงจริงๆมัน มันเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราสองคนแบบสนใจมากๆครับแล้วก็อยากทำมากๆจริงๆถ้าเขมจิราออนเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ก็อยากอยากร้องเหมือนกันครับอยากมีซิงเกิลแบบเป็นคู่อยากมีเดี่ยวออกมาอะไรแบบนี้นะก็แยกออกมา
ใช่จริงๆ
ตามตามที่พี่ออฟ
ต้องมีนะ
วางไว้หรือว่ายังไงอะไรแบบนี้ก็ต้องรอดู
แต่น่าจะมีการคุยกับพี่ออฟแล้วว่าอยากร้องเป็นเพลงสไตล์แบบแนวหมอลำนิดนึงเวลาที่เราออกอีเวนต์เราก็อยากจะม่วนจอยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
แล้วเราลองซื้อกันก่อนดูไหมลองไหมลอง
อ่า
เอ่อ ตอนนี้น่าจะยังโชว์ไม่ได้เพราะว่าอาจจะลิขสิทธิ์เรื่องของลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าทาง ดี เอ็ม ดี Music เองไม่ให้แบบเราพูดจริงๆแล้วเราต้องแบบ เก็บไว้คือมันแบบมันน่าจะบอกแบบมันพูดไม่ได้จริงๆแต่บอกเลยว่าเพลงมันต้องทำถึงแน่นอนเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างแบบ อยู่ในถิ่นในดินแดนที่มันแบบมีความมักม่วนหนาหน่วง
อ่า
แล้วก็ ดนตรีมันก็ต้องดี
แต่ว่าพี่มีนึกขึ้นได้ว่าเคยสัมภาษณ์พี่ออฟแล้วพี่ก็พูดถึงเรื่องอะไรนะละครเวที musical หรืออะไรสักอย่างเออมันจะมีโอกาสนะร้องเพลงกันดีๆอย่างเราเนี่ย
ครับ มีมีมีคุณพ่อด้วยเหรอฮะ จริงๆก็ก็ถ้ามีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ที่อยากลองเล่นเหมือนกันเพราะว่าคนเนี้ยเขาชอบชวนผมไปดู musical แล้วก็ก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสไปสักทีหนึ่งแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่า เขาอะชอบชอบเล่าให้ฟังว่าการที่ เราไปแสดง musical มันจะมี มีมุมมีการยืนมีการพูดมีน้ำเสียงที่แบบ อีกแบบหนึ่งที่มันต่างจากจากงานแสดงใช่ฮะรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ
แล้วตีทำไมเราชวนพี่เก่งไปดูคะเพราะว่าเตรียมสำหรับโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
ใช่ใช่
ขอพูดหน่อยได้ไหมครับ
พูดดีๆนะได้เลยไหมครับ
คือน้ำปิงชวนพี่เก่ง ไปดูละครเวทีมาประมาณรอบที่หมื่นแล้วแต่ว่าทุกครั้งพี่เก่งบอกว่า ไม่อินน่ะ เราก็แบบ
เรายังไม่อิน
พี่เก่งคือแบบอดทนเพื่อน้องสักครั้งได้ไหมคือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าอินไม่อินแต่อยู่ที่ว่าแบบอยากไปด้วยกันเนี่ยให้เขาไปเห็นโลกที่เราสนใจบ้างอะไรเงี้ยได้ไปแบบเห็นในสิ่งที่เราอินอยู่อะไรเงี้ยบางทีเขาดูบอลนี่ก็ยังไปนั่งดูดูบอลดูด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
เราดูละครเวทีก็อยากให้พี่มาดูด้วย
ไปดูที่สนามด้วยกันไหมล่ะ
อ่า
อ่า
วันเราไปโลกของเขา
อ่า
คุณก็ไปดูละครเวทีกับผมดิ
อ่า
รอบที่หมื่นเข้าไปเรียงนะรอบที่หมื่น
ยังไม่ไปครับล่าสุดเนี่ยละครนิเทศเพิ่งกำลังออนตอนนี้กำลังเล่นอยู่ที่ทางนู้นเนี่ย ก็ยังไม่เอาไป
ไปไหมเขาชวนแล้วไปไหมเขาชวน
อะไรนะครับ
เนี่ยเขาชวนผ่านสื่อ
น้องจะไปดูบอลกับผมหรือเปล่า
ไปดีไหมครับไปดูบอล
พี่เก่งเชียร์ทีมอะไร
ถึงเชียร์ลิเวอร์พูลครับ น่าจะไกลน่าจะไกล แต่ถ้ามีมีโอกาสอยากพาน้องไป
ไม่อยากไปดูลิเวอร์พูลที่สนามจริง
ถ้ามีโอกาสอยากพาน้องไป เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ fulfill ครับ
แต่ว่าขอพูดถึงเรื่องของละครเวทีแน่นอนที่ได้บอกว่าแบบสนใจใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คือจริงๆ อย่างที่พี่เก่งบอกเลยว่าพอเรามาอยู่ตรงนี้มันแบบเรื่องของการแสดงมันเป็นแบบมันมีหลากหลายแบบมากเขาเล่นหนังมาก่อนเลยเพราะเขามาเล่นซีรีส์มันก็ต่างกันอะไรเงี้ยอย่างละครเวทีมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของการแสดงซึ่งเรามักจะได้ยินว่านักแสดงเกาหลีที่เก่งๆอ่ะมักจะจบ
ครับ
theater มาก่อน
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการไปเห็นคนที่เล่น theater คนที่เล่นบนเวทีที่มันต้องส่งพลังไปถึงคนที่นั่งสุดท้ายอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าถ้ามันมา
อืม
adapt ใช้กับการทำงานของเราได้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบดีอ่ะแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะทำให้คนที่ดูเราผ่านหน้าจอไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็จะได้รับรู้ถึงแบบ message ที่เราต้องการจะสื่ออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคือแบบยังไม่ได้ไปดูด้วยกันก็คือแต่ว่าเมื่อวานก็ดูด้วยกันมาคืองานที่สี่
ครับ โอ้โห เรียกว่าเกือบละลายอะฮะ แล้วผมหัวใจจะวาย เปิดมาพี่ซีก็โห
ยังไงยังไง
ปึ๊บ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 เลย โอ้โหแต่จริงๆอยากบอกว่า พี่ซีแบบทำออกมาได้ดีมากๆเห็นเห็นความทุ่มเทของพี่ซีมากๆเพราะว่าด้วยความที่อย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าช่วงนี้พี่ซีกับ News U ก็ออกกองเฟื่องฟ้าด้วยฮะแล้วก็มีมีตอีกทุกอย่างมันมันต้อง balance กันมากๆใช่เห็นพี่ซีแบบซ้อมแบบสี่ห้าทุ่มอะไรแบบนี้ก็ต้องไปเข้าฟิตเนสอีกแล้วแล้วก็หุ่นพี่ซีอ่ะ firm มากแบบเห็นแบบ เส้นของหัวไหล่อ่ะออกมาเลย จริงๆกล้ามเนื้อแบบโอ้โหรู้เลยว่าพี่ซีแบบทำงานหนักมาก เก่งมาก
แสดงว่าของเราก็มี
นะ โอ้ยกำลังเริ่มฮะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับผม
แต่เมื่อวานประทับใจ เอ่องานของพี่ซีมากๆเหมือนกันครับแบบ น้ำปิงน้ำปิงคือจะบอกตรงๆว่าเราก็เห็นพี่ชายเราแบบเท่าที่เรารู้จักมาเท่าทุกวันนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
น้ำปิงอ่ะนั่งอยู่ระหว่างคอนเราก็แบบน้ำตาไหล น้ำตาไหลแม่เราบอกอย่างว่า อยากร้องไห้อ่ะคือหมายถึงว่าเราฟังในสิ่งที่เขา
อยากร้องไห้ ครับ
ตั้งใจทำมาตลอดแล้วเขาพัฒนาขึ้นจริงๆบวกกับสิ่งที่เขาพูดกับแฟนคลับอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นอะไรที่เราเองที่เป็นน้องเขาอ่ะเขาเคยมาพูดอะไรอย่างนี้กับเราเหมือนกันแบบมันเป็นบีเดียวกันที่แบบเขาจริงใจสุดเทียกับแบบแฟนๆของเขามากแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบหันไปคุยกับพี่เก่งว่าเฮ้ยเหมือนกับที่พี่ซีคุยกับเราเลยอ่ะ
ครับ ใช่ อืม
สิ่งเนี้ยแบบเวลาที่เขาพูดว่าเอออยากให้มีความสุขอยากให้แบบเป็นตัวของตัวเองอยากให้ทำอะไรก็ตามที่อยากทำอะไรเงี้ยมันคืออะไรอย่างนั้นเลยอย่างเขาพูดกับเราแบบนั้นจริงๆเรารู้สึกว่า
ครับ
message บนเวทีเขามันแบบประทับใจมากน้ำตาไหลแม่แม่แม่คืองงอ่ะเหมือนแบบเหมือนเป็นมัมหมี่พี่ซีอะ ผมก็งงว่า คือยังไงแต่ว่าแบบดีใจกับพี่ซีมากจริง
คือ คือพี่ซีเขาจะมีมุมเป็นพี่ใหญ่อะ เวลาเวลาเจอเวลาเจอ น้องๆเขาจะมีมุมที่แบบมีความเป็นปรัชญาว่าแบบเอ้ยเป็นไงบ้างแบบเฮ้ยสู้ๆนะแล้วก็แบบเล่าแบบเอ้ยมันสิ่งต้องต้องแบบแบบนี้นะอาจจะแบบไม่แนะนำแบบทุกคนเป็นตัวของตัวเอง
เขามาแนะนำเนาะ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเหมือนกับใครอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีมุมที่แบบอยากสอนน้องๆอยากแบบให้กำลังใจ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฝากนะคะฝากให้ทุกคนแบบว่ารองานนี้เนาะแล้วก็รอติดตามงานของเราเนาะ
ครับ ได้ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ Meet and Read กับเก่งปิงนะครับก็ฝากอ่า snap รูปแล้วก็ติดแฮชแท็กกันมาได้ครับให้กำลังใจกันได้ครับผม
นะครับก็ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ น่าจะรักการอ่านหนังสือหรือว่าบางทีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็อยากให้มาลองติดตามคอนเทนต์ในงานนี้ด้วยเพราะว่าน่าจะได้มุมมองจากพวกเราไปพอสมควรแล้วก็เชื่อว่าหลาย
ครับ
ๆ คนก็ชอบฟังว่าเราพูดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็งานนี้น่าจะได้พูดคุยกันแบบเต็ม ๆ แล้วก็ได้แสดงทัศนคติกันอย่างเต็มที่
ครับ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่า ถ้ามาดูแล้วน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือติดใจไปบ้างก็ฝากเก่งน้ำปิงกับ
ครับ
Meet and Read ไปด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณค่ะคุณขอบคุณค่ะ